คลิปนี้นะครับ ตื่นมาทุกอย่างแม่ง ไปตลาดมารู้สึกว่าแม่งแพงหมดทุกอย่างเลยขอระบายหน่อยเหอะจริงๆ คือหน่วยงานรัฐบาลเนี่ยไม่มีการควบคุมอะไรเลยเหรอวะในการ พวกสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างเงี้ย คือโอ้โห รู้สึกเหมือนกันป่ะรู้ลองลองไปตลาดดูอะตอนเช้าคือตั้งแต่หมูแพงแล้วพอหมูแพงเนี่ยแม่งเหมือน แม่งลากทุกอย่างขึ้นไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไก่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่คือเราเข้าใจแหละหมูอ่ะมันเป็นโรคไงเออหมูมันเป็นโรคแต่อย่างอื่นอ่ะมันไม่ได้เป็นโรคตาม ไม่เข้าไปควบคุมหน่อยว่ามันมันแพงเกินไปแล้วคือรายได้กับรายรับอ่ะมันไม่สมดุลกันแล้วตอนนี้สำหรับพนักงานประจำ หรือว่า คนที่ทำอาชีพอื่นๆอ่ะต่างๆอ่ะ เข้าใจหน่อยนะเว้ยต้อง แม่งเอ้ย เดี๋ยวขึ้นเป็นนายกเองเลย <laughs> พูดเล่นหยอกหยอกหยอกแต่เอาจริงๆอ่ะทุกคนลองดูเดี๋ยวลองดูว่า คือตอนเนี้ยมันมันมันมีทั้งสองอย่างคือเราอ่ะ ต้องหารายได้เพิ่ม กับ คือเขาเขาบอกงี้เว้ยคนไทยอ่ะเป็นประเภทที่ว่า ทำงานเดียวแต่เอาชีวิตอ่ะ รอดอ่ะไม่ได้เพราะว่ารัฐบาลอ่ะไม่เคยดูแลในในส่วนของรายเขาเรียกอะไรอ่ะ ในส่วนของ ครองชีพอ่ะเออครองชีพระยะยาวของเราอ่ะตอนเราเกษียณน่ะเออ คือที่ดูแลได้ก็จะเป็นพวกหน่วยงาน ที่ทำข้าราชการอย่างเงี้ยเขาจะมีบำเหน็จบำนาญอันนี้เราเข้าใจแต่เราอ่ะเป็นหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานทางภาคเอกชน แล้ว คือทุกอย่างอ่ะมันมันไม่สมดุลไงเข้าใจป่ะ เออลองลองคิดดูเดี๋ยวมันเนี่ยกูเลื่อน TikTok ดูอ่ะแม่งมีบางคนเงี้ย เงินเดือน เก้าพัน เขาอยู่ไงวะ กูงงว่ะเออ คือคือ หรือหรือว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดนะอาจจะเป็นเขาอยู่ต่างจังหวัดก็ได้แต่เราเป็นคนกรุงเทพไงคือจะบอกว่าคนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเงินเดือนเท่าเนี้ยอาจจะพอเออแต่เราอยู่ในกรุงเทพอ่ะมันใช้ไม่ได้เออ <laughs> ลองลองมาอยู่ดูก็ได้สัก สองสาม วันถ้าไม่ทะลุ สองสามร้อย กูให้กระทืบจริง จริงๆเลยมันมัน โอ้โหไม่งั้นอ่ะคุณต้องกินมาม่าทุกๆมื้ออ่ะเออมาม่าทุกๆเพราะว่าอ่ะไปดูคลิปก่อนแล้วกัน คลิปที่บอกว่าเนี่ยจะใช้เงินไม่เกินหนึ่งร้อย จริงๆแล้วมันใช้ไม่ได้ถ้าใช้ได้ปุ๊บเนี่ยน้ำหนักลงเลยกูยืนชั่งชั่งน้ำหนักแล้วจริงๆนะเว้ยมันไม่มันไม่ใช่เรื่องตลกนะมันเป็นมันต้องเข้ามาแก้แล้วอ่ะเออ บ่นเลยบ่นเดี๋ยวลง TikTok ด้วยจริง <laughs> บ่นเลย โอ้ยไปโอเคครับเดี๋ยว ใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์เอาไว้หน่อยใครมีอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ความเห็นที่ต่างอะครับก็คอมเมนต์ลงมาหน่อยนะครับผมช่วยกันแชร์ความรู้หน่อยนะคอมเมนต์เข้ามาหน่อยอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาให้ทุกคนชมเยอะๆนะครับ ไม่เป็นคลิปไลฟ์สไตล์ของผมเนี่ยแหละ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สามนาทีพอแม่งอัดอั้นจริงๆไปตลาดมาเนี่ยแม่งโอ้โห ไม่ได้จริง โอเค